ยินดีต้อนรับสู่โรงแรมผีสิง สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะพี่ปุ๊กจะมาเล่าเรื่องผีกันต่อนะคะซึ่งผีที่พี่ปุ๊กจะเล่าในวันนี้นะคะชื่อว่าโรงแรมผีสิงนั่นเองก่อนอื่นน้องๆรู้ไหมว่าฉากนี้สังเกตน้องๆหลายคนอาจจะเห็นว่าพี่ปุ๊กเปิดด้วยฉากนี้บ่อยมากน้องๆรู้ไหมว่าฉากนี้สร้างมาจากเรื่องอะไร ใครตอบได้บ้าง <laughs> น่าจะยากนะคะเพราะว่าเรื่องนี้น่าจะสร้างมาหลายปีแล้วนะคะเรื่องนี้ก็คือเรื่องนี้นี่เอง <laughs> เรื่องนางสิบสองนั่นเองสังเกตคือพ่อพานางสิบสองมาที่ <laughs> มาที่โซนดอกไม้ใช่ปะปรากฏว่าเรื่องนางสิบสองเป็นเรื่องที่พี่ปุ๊กสร้างไม่จบนะคะก็คือสร้างจนถึงเอ่อ อะไรนางสิบสองเจอเจ้าชายแล้วก็แต่งงานกับเจ้าชายมีความสุข <laughs> ยังยังไม่จบเพราะว่ามันจะมีเรื่องราวหลังจากนั้นคือเรื่องที่นางยักษ์แปลงมาใช่ไหมซึ่งพี่ปุ๊กยังสร้างไม่ได้สักทีเลยอ่ะเออคิดว่าสักวันหนึ่งนะสักวันหนึ่งฉันจะสร้าง part สุดท้ายของมัน <laughs> แต่ตอนนี้คือถ้าเกิดดูน้องๆกลับไปดูนางสิบสองนะจะมีจนถึงแค่นางสิบสองแต่งงานกับเจ้าชายแล้วก็อยู่กันอย่างมีความสุขค่ะเออโอเคสำหรับวันนี้นะคะเราก็ไปดูเรื่องโรงแรมผีสิงกันก่อนเนาะว่าเรื่องราวของโรงแรมผีสิงจะน่ากลัวขนาดไหนไปดูกัน เรื่องราวเกิดขึ้นที่เกาะส่วนตัวแห่งหนึ่ง สองคนนี้เขาเป็นคู่รักกันและเขาก็ได้รางวัลจากการชิงโชคนั่นก็คือเที่ยวโรงแรมสุดหรูบนเกาะส่วนตัวและเนื่องจากช่วงนี้เป็นช่วงสถานการณ์โควิด ก็เลยไม่มีนักท่องเที่ยวคนไหนมาที่โรงแรมนี้เลยดังนั้นการมาเที่ยวครั้งนี้ก็จะมีความสุขมากเพราะว่าไม่มีใครมากวนใจเลยสองสามีภรรยาคู่นี้ดีใจเป็นอย่างมากแต่ก่อนอื่นเขาจะต้องไปเช็คอินที่โรงแรมก่อนและเมื่อสามีภรรยาคู่นี้เช็คอินแล้วพนักงานก็พาไปที่ห้องห้องที่อยู่ที่ชั้นดาดฟ้าเป็นห้องที่สวยที่สุดของโรงแรมนี้ครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูนี่ก็คือห้องพักของคุณทั้งสองคุณทั้งสองอยู่ชั้นบนสุดนี่คือห้องน้ำมีระบบ rain shower ซะด้วยนี่ก็คือเตียงนอนของคุณแต่สิ่งที่ดีที่สุดในห้องนี้นั่นก็คือ ข้างๆห้องนอนคุณจะมีประตูสามารถมองออกไปได้หนึ่งร้อยแปดสิบองศาเลยทีเดียวบนดาดฟ้าคุณสามารถมองเห็นวิวทุกสิ่งทุกอย่างของเกาะที่นี่โรงแรมของเรามีเครื่องเล่นต่างๆมากมายขอให้คุณมีความสุขในวันหยุดนะครับและเนื่องจากช่วงนี้เป็นสถานการณ์โควิดคุณไม่ต้องกลัวว่าจะเจอใครเพราะว่าเราปิดกั้นไม่ให้คนอื่นเข้ามาครับขอให้มีความสุขกับโรงแรมของเราครับสองสามีภรรยาดีใจเป็นอย่างมากและตื่นเต้นมากที่ตัวเองได้อยู่ห้องที่ดีที่สุดของโรงแรมนี่คุณคะข้างล่างมีเครื่องเล่นด้วยดูสิสระว่ายน้ำน่าเล่นจังเลยลงไปเล่นกันนะคะไว้แต่แล้วสวนดอกไม้จุดนี้ฉันต้องถ่ายรูปลง เฟซบุ๊ก นะคะคุณคะลงไปถ่ายรูปด้วยกันหน่อยค่ะ แล้วพวกเราก็ไปนอนอาบแดดกันที่ชายหาด ว้าว ไม่มีคนเลย รู้สึกเหมือนเป็นหาดส่วนตัวเลยนะเนี่ย ทั้งสองพากันเดินเล่นชายหาด เล่นน้ำในสระน้ำ แวะถ่ายรูปในสวนดอกไม้ แวะไปกินอาหารค่ำ แล้วก็พากันไปเดินดูดวงอาทิตย์ตกอย่างมีความสุข อ่า เป็นทริปที่ดีจริงๆ รู้สึกเหมือนเป็นเกาะของเราเลย ไม่มีใครมารบกวนเลย ใช่เลย พวกเรานี่โชคดีมากๆนะ ที่ได้รางวัลเนี่ย ไม่มีใครมาเที่ยวด้วย โคตรโชคดีคูณสองเลย ป่ะที่รักรีบไปพักผ่อนดีกว่า แล้วพรุ่งนี้ออกมาเล่นกันใหม่นะ แล้วพอเริ่มตกดึก โรงแรมแห่งนี้ก็จะมืดมากเป็นพิเศษ เพราะว่าปิดไฟทั้งเกาะ ยกเว้นบางส่วนของโรงแรมเท่านั้น สองสามีภรรยาก็นอนหลับไป จนกระทั่งพอถึงเวลาตีสอง ภรรยาก็รู้สึกร้อนอบอ้าวยังไงก็ไม่รู้ ร้อน ร้อนจังเลย ร้อนจัง สักพัก ภรรยาก็ลืมตาขึ้น แต่สายตาที่เธอมองนั้น ไม่ใช่สายตาคนปกติ มีบางสิ่งบางอย่าง เข้าไปอยู่ในตัวเธอ เธอค่อยๆลุกขึ้น เธอลุกขึ้น และออกมายืนที่ดาดฟ้า หลังจากนั้น เธอก็ค่อยๆเดินออกไป เธอเดินมาจนกระทั่ง เธอเดินมาอยู่ชิดขอบรั้ว และเธอก็ปีนขึ้นไป ในขณะนั้นฝั่งสามีก็ตื่นขึ้นมา แล้วก็ไม่เห็นภรรยาของตัวเอง เอ๊ะ ภรรยาฉันไปไหนเนี่ย และเมื่อเขามองออกไปที่หน้าต่าง เขาก็ตกกระจายเป็นอย่างมาก พอเห็นภรรยาของตัวเองกำลังจะกระโดดตึกลงมา นี่คุณทำอะไร และในที่สุด และในที่สุดภรรยาก็กระโดดลงมา ในทันใดนั้น หลังจากที่ผู้หญิงกระโดดลงมาแล้ว ตัวผู้หญิงก็เพิ่งได้สติ แต่ก็ทำอะไรไม่ได้แล้ว เพราะร่างกายของเขาได้ร่วงลงมาแล้ว ช่วยด้วย อ้า นี่มันอะไรเนี่ย หลังจากที่ภรรยาตกตึก ภรรยาก็ตายคาที่ ฝ่ายสามีที่เห็นเหตุการณ์อยู่บนดาดฟ้า ก็ตกกระจายช็อกเป็นอย่างมาก และรีบวิ่งลงไปเพื่อที่จะไปดูว่าภรรยาของเขายังมีชีวิตอยู่ไหม ไม่ ไม่นะ คุณ ทำไมคุณฆ่าตัวตายล่ะ เราเพิ่งคุยกันว่ามีความสุขกันอยู่ไม่ใช่เหรอ ในขณะที่สามีกำลังเสียใจจากการจากไปของภรรยานั้น บนดาดฟ้านั้น ก็มีผีผู้หญิงคนหนึ่งยืนมองอยู่ <laughs> ในที่สุด มันก็ตาย แย่แล้ว แล้วตอนนี้ฉันจะทำยังไงดี ไม่ได้การละ ฉันต้องไปแจ้งพนักงานโรงแรม ว่าแต่พนักงานโรงแรมตอนนี้อยู่แถวไหนเนี่ย ต้องการเจอผมใช่ไหม ฝ่ายสามีก็ตกกระจายพอพนักงานโรงแรมที่เขาเจอตอนกลางวัน ตอนนี้กลับกลายเป็นผี แล้วก็มีเงาตะคุ่มตะคุ่มล้อมรอบตัวพนักงานคนนั้นอยู่ ยินดีต้อนรับสู่โรงแรมของเรา <laughs> ฝ่ายสามีเมื่อเจอผีปุ๊บก็รีบวิ่งหนีทันที แต่ว่าผีมันก็ตามมาอย่างรวดเร็วและในที่สุดผีก็จับตัวผู้ชายได้ และผู้ชายคนนี้ก็ถูกผีฆ่าตายจนตายคาที่ หลังจากที่คู่สามีภรรยาได้ตายไป ผีสองตัวก็ได้มาคุยกัน <laughs> เธอทำงานได้ดีมาก มันช่างเป็นอะไรที่วิเศษจริงๆ ที่ได้จิตวิญญาณมนุษย์มาสังเวยถึงที่ <laughs> ช่างมีความสุขเหลือเกิน เอาละที่รัก เราจะต้องเตรียมตัวสำหรับวันพรุ่งนี้ด้วย ได้เลย ยินดีต้อนรับสู่โรงแรมผีสิง <laughs> เช้าวันต่อมาก็มีสามีภรรยาคู่ใหม่ ได้รางวัลชิงโชคมา ศพของสามีภรรยาคู่เก่าก็ได้หายไป สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่โรงแรมของเราครับ และเรื่องราวก็จบเพียงเท่านี้ค่ะ และโรงแรมนี้ก็เป็นโรงแรมผีสิงที่หลอกให้คนได้รางวัลชิงโชค แล้วก็จับคนพวกนี้มาฆ่านั่นเอง ผีพวกนี้ก็จะคอยฆ่าทุกคนที่เข้ามาในโรงแรมนี้ และนี่ก็คือเรื่องราวของโรงแรมผีสิงค่ะ โอเค ขอบคุณทุกคนเป็นยังไงบ้าง น่ากลัวกันไหม ถ้าน้องๆชอบก็อย่าลืมกดไลค์ Subscribe ให้พี่ปุ๊กด้วยนะจ๊ะ ช่วงนี้พี่ปุ๊กก็ไปเล่นเกมในช่อง Spicy Cop ด้วยนะคะ ลงคลิปช่องนั้นค่อนข้างถี่ขึ้นนะคะ ถ้าน้องๆอยากดูพี่ปุ๊กเล่นเกมก็ไปกดติดตามได้ที่ช่อง Spicy Cop ด้วยนะจ๊ะ พี่ปุ๊กจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ข้างล่างค่ะ ขอบคุณที่ติดตามชม เจอกันใหม่ part หน้านะ บ๊ายบาย